สวัสดีครับอาจารย์ทุกท่านครับ ช่วงนี้สถานการณ์โควิดนะครับ การทำงาน จากบ้านไปยังมหาลัยบางครั้งบางโปรแกรมนะครับ อย่างเช่น KU Smart P นะครับที่เราจะต้อง ทำการอัปโหลดผลงานนะครับ แล้วก็กรอก เค พี ไอ เนี่ยนะฮะทำได้ยาก โดยปกติเราจะต้องเข้าไป ทำงานทำที่มหาลัยนะฮะสำหรับระบบ KU Smart P นะครับ แต่คราวนี้ถ้าเกิดเราจะทำงานจากที่บ้านเนี่ยเราก็จะใช้เป็น VPN นะฮะ VPN หรือ Virtual Private Network นะครับ ซึ่งเป็นของเป็น VPN ของเกษตรศาสตร์เรานะครับ คราวนี้เราจะต้องมีการติดตั้งจากที่บ้านนะครับ คราวนี้วิธีการติดตั้งถ้าบางคนไม่เคยติดตั้งเนี่ยก็อาจจะยุ่งยากเล็กน้อย หรืออาจจะจริงๆไม่ยุ่งยากครับ แต่มันอาจจะงงๆหน่อยนะฮะ ผมก็เลยทำคลิปขึ้นมาว่าเริ่มต้นตั้งแต่ติดตั้ง VPN เนี่ยทำอย่างไรบ้างนะครับ คราวนี้ลองมาดูกันเลยครับ แรกนะครับเราเข้าไปที่ VPN นะฮะเนี่ยฮะนี่นะฮะ วี พี เอ็น ดอท เค ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช เข้าไปเลยฮะ นะฮะก็จะเข้ามาหน้านี้นะฮะในหน้าแรกนี้ก็ลองดูนะฮะเขาจะอธิบายอะไรไว้ เนี่ยอ่ะคลิกมาที่ เรียนรู้ VPN เขาก็จะบอกเลยว่า VPN หรือ Virtual Private Network หมายถึงอะไรอะไร คือความหมายของมันนะครับ แต่วิธีการติดตั้งเนี่ยนะครับ เราจะต้องนะฮะเข้ามานะฮะตรงหน้านี้นะฮะคลิกติดตั้งนะครับ มันก็จะมีวิธีการติดตั้งบอก หนึ่ง สอง สาม สี่ นะฮะถ้าเครื่องเราเป็น Windows เราก็เลือกตรงนี้นะครับ แต่คราวนี้เนี่ยนะครับเราต้องก่อนที่จะเข้าไปโหลดโปรแกรมได้ต้อง เข้ามาที่ Login เค ยู ตรงนี้ก่อนนะฮะเราก็ใส่รหัสตรง C เรานะฮะ ของผมก็จะเป็น เอส เอฟ เอส ซี ไอ พี วี พี แล้วก็รหัสตรงนี้กด sign in เข้าไปครับ มันก็จะเข้าไปหน้านี้นะฮะหน้าที่เรามาตอนแรก แต่คราวนี้ลองคลิกติดตั้งดูฮะ มันก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับ คลิกติดตั้งนะครับ เขาก็จะบอกวิธีการไว้ แต่มันก็จะอ่านแล้วก็บางทีก็ บางคนไม่คุ้นเคยก็อาจจะ ลำบากนิดนึงนะครับ คราวนี้ลองมาดูตัวโปรแกรมฮะ ที่เมาส์ชี้นะฮะเลื่อนมาที่โปรแกรม นะครับ พอคลิกเข้าไปนะครับ ก็จะมีของ Windows นะครับ Windows สิบ แล้วก็ Windows อื่นๆ ระบบ Linux หรือว่า iOS Android พวกนี้นะฮะให้เราเลือกตัวนี้นะฮะส่วนใหญ่ของเราจะเป็น Windows สิบไหมฮะถ้าเป็น Windows สิบ ของผมเป็น Windows สิบ ผมก็เลือก VPN Windows สิบ ตัวนี้คลิกดาวน์โหลดเลยครับ นะฮะเขาก็จะโหลดลงมานะครับ โหลดลงมาตรงนี้ ท่านจะดับเบิลคลิกตรงนี้เพื่อติดตั้งเลยก็ได้ install หรือว่าเข้าไปในโฟลเดอร์ที่เขาอยู่ก็ได้นะครับ นะฮะในโฟลเดอร์ที่อยู่ ของโปรแกรมที่เราดาวน์โหลดมาก็คือตรงนี้เราดับเบิลคลิกเข้าไปครับเพื่อติดตั้ง กด yes นะครับ นะครับเขาก็จะบอกรายละเอียดแล้วเราก็กด next ครับ รายละเอียดนะฮะต่างๆ เรากด agree นะฮะ ตรงนี้เป็น default นะครับ เราไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับ เรากด next ไปเลย และกด install นะฮะ โปรแกรมก็จะทำการเห็นไหมฮะแถบสีเขียว เป็น progress ของการลงโปรแกรมนะฮะ เรารอไปเรื่อยๆนะครับ รอไปก่อนนะครับ จนกว่าเขาจะเสร็จนะครับ นะฮะ พอเสร็จแล้วแถบสีเขียวเต็มนะฮะเขาจะขึ้นปุ่ม next มาให้เรากด next ต่อครับ ตรงนี้ก็โชว์ readme ถ้าเกิดคลิกเลือกตรงนี้นะฮะเขาก็จะเด้งหน้า text รายละเอียดขึ้นมาให้เลือกก็ได้ครับ กด finish นะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ คราวนี้นะฮะนี่ฮะเขาก็จะขึ้นมาตรงนี้ให้นะครับ คราวนี้ย่อหน้าตรงนี้ลงมาก่อนครับ ไปดูที่ desktop นะครับ ก็จะมี VPN ตัวนี้เห็นไหมฮะ Open VPN จี ยู ไอ ตัวนี้นะฮะ คราวนี้เราตรงนี้ก็ถือว่าเราติดตั้งเสร็จแล้ว แต่ก่อนที่เราจะทำงานได้นะครับ เราจะต้องไป import certificate ก่อนนะฮะ กลับไปหน้าเดิมนะครับ เห็นคำว่าใบประกาศไหมครับ เอาเมาส์ไปชี้นะครับ แล้วคลิกเข้าไปนะครับ คราวนี้เขาก็จะมีใบประกาศนะครับ เขาก็จะเขียนว่าสร้าง สร้างตัวนี้คือดาวน์โหลดนะฮะ คราวนี้ตรงนี้ของเป็นโน้ตบุ๊กหรือเป็น Windows หรือเป็น โอ เอส นะครับ Windows โอ เอส สำหรับระบบ Operating System Windows ตัวนี้ก็คือของถ้าคอมเราเป็น Windows ก็ใช้ตัวนี้ ถ้าเป็น Linux ก็ใช้ตัวนี้นะฮะ ถ้าเป็น MacBook ก็ใช้ตัวนี้ ส่วนใหญ่จะเป็น Windows ใช่ไหมครับ ก็เลือกสร้างเลยครับ เขาก็จะดาวน์โหลดตัวนี้ลงมาให้เป็นชื่อของรหัสดนตรีเรานะครับ คราวนี้ลองเข้าไปดูซิ ที่ในโฟลเดอร์อ่ะ นี่ใช่ไหมฮะตัวนี้นะฮะ อันนี้คือโปรแกรมที่เราโหลดมา ตัวนี้คือ Certificate นะครับ เดี๋ยวเราจะต้อง Import ตัวนี้เข้าไปในตัวโปรแกรมที่เราลงนะฮะ ครับ เดี๋ยวผมย่อลงมาก่อนนะครับ ให้เราไปดับเบิลคลิกตรงนี้นะฮะนะฮะพอดับเบิลคลิกตัวนี้เสร็จนะครับ เราก็มาดูด้านล่างของ menu bar นะครับ นะฮะ ตัวนี้นะฮะ เมาส์ชี้กดเข้าไปครับ และกดเห็นไหมฮะ มีรูปคอมพิวเตอร์กับกุญแจ พอเราเมาส์ไปชี้มันจะขึ้น Open VPN จี ยู ไอ ตัวนี้ ให้เราคลิกขวานะครับ คลิกขวา นะครับ มันก็จะมีรายละเอียดเยอะแยะเลย เราเลื่อนลงมาด้านล่างครับ เราเห็นคำว่า import file นะฮะ เรากดเข้าไปเลยครับ พอ import file เสร็จปุ๊บเขาก็จะเด้งมาที่หน้าดาวน์โหลดนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเขาเด้งไปหน้าอื่นก็เราก็พยายามดูด้านซ้ายมือนะฮะ ดูที่ This พี ซี แล้วก็ดูหน้าดาวน์โหลดนะครับ เขาก็จะมีไฟล์ที่เป็นใบประกาศหรือ Certificate นะครับ ที่เป็นชื่อเราตัวนี้นะครับ เราเมาส์ไปคลิกเลยครับ แล้วกด Open ครับ แล้วกด Yes ครับ แล้วก็กดโอเคครับ ก็ถือว่าเมนูอ่า วี พี เอ็น ของเรานั้นได้ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เวลาเราจะใช้งานต่อกับระบบอินเทอร์เน็ตทำไงครับ เราก็มาที่นี่เลยครับ ตัวนี้นะฮะ แล้วเราดับเบิลคลิกครับ เขาก็จะ run แป๊บหนึ่งนะฮะ run แป๊บหนึ่งเขาจะเด้งหน้านี้ขึ้นมาให้นะฮะ เด้งขึ้นมาให้ มันก็จะเป็นหน้า blank ๆอย่างนี้นะ เนี่ยหน้า blank ๆอย่างนี้ เด้งมามาหน้าว่างๆอย่างนี้ คราวนี้เราก็ต้องใส่รหัสนนทรีเราไป เป็นรหัสเดียวกับที่เข้าอินเทอร์เน็ตมอนะฮะ นะครับ แล้วก็ใส่รหัสนะครับ นี่นะฮะเป็นการจำลองเขาจะรันให้นะครับ เรารอก่อนฮะ ทุกครั้งที่เข้าเราก็จะต้องทำอย่างนี้นะครับในการใส่รหัสนนทรีนะครับอ่ะพอเขาหายไปแล้วก็มาดูตรงนี้นะฮะ เห็นไหมฮะจากเดิมกุญแจไม่มีสีเขียวตอนนี้มีสีเขียวอยู่ตรงนี้นะครับ มีสีเขียวอยู่ตรงนี้แสดงว่าเราสามารถ image คอมพิวเตอร์เราจากด้านนอกเนี่ยเป็นระบบเครือข่ายของนนทรีแล้วนะครับคราวนี้เราลองมาดูที่ว่าเราสามารถเข้า Smart P จากตรงนี้ได้หรือไม่นะฮะเราก็กดนะฮะ KU Smart P อ่าเข้ามาหน้าล็อกอินได้แล้วเมื่อกี้เข้าไม่ได้ใช่ไหมฮะตอนนี้ก็ล็อกอินได้ปกตินะครับก็สามารถเข้ามานะครับกรอก เค พี ไอ ได้ตรงนี้นะฮะซึ่ง เค พี ไอ เนี่ยตอนนี้ผมกำลังที่จะ assign เข้าไปนะครับตามที่ไฟล์ท่านส่งมาให้นะครับเดี๋ยว กำลังเช็คอยู่นะครับตัวระบบกับตัวที่จะต้องกรอกเพิ่มเติมเข้าไปนะครับถ้าเรียบร้อยแล้วผมก็จะแจ้งทุกท่านไปยังไลน์นะครับแล้วก็ เดี๋ยวตัว เค พี ไอ นะครับเดี๋ยวผมจะ อาจจะทำคลิปนะครับเพื่อชี้แจงว่าตรงไหนควรจะกรอกอะไรนะครับเราจะได้นำไว้ใช้เป็นคู่มือต่อไปนะครับนะฮะเราก็เข้าได้แล้วโดยปกติ KU Smart P ตัวนี้ครับเข้าจากข้างนอกจะเข้าไม่ได้นะฮะ ถ้าของของท่านก็คือเข้าตรงนี้นะฮะของผมเข้าตรงนี้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปการติดตั้ง VPN ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าทุกคนจะมีประโยชน์นะครับและก็ได้ใช้งานได้ถูกต้องนะครับ